สวัสดีครับมาดูเรื่องใหญ่ในพื้นที่จังหวัดปัตตานีกันนะครับก่อนหน้านี้นะครับได้มีคลิปออกมาว่อนทางโซเชียลกันครับเป็นเหตุการณ์ของกลุ่มเด็กวัยรุ่นผู้หญิงนะครับรุมทำร้ายน้องอายุ 18 ปีนะครับจากในคลิปเราจะเห็นว่านะครับกลุ่มเพื่อนๆวัยรุ่นนี้นะฮะได้มีการรุมทำร้ายทั้งกระทืบทั้งตบนะฮะจนน้องอายุ 18 ปีคนนี้ได้รับบาดเจ็บนะฮะทางเพจเองก็ได้รับ ร้องเรียนนะครับว่าให้ช่วยติดตามคดีนี้ด้วยนะครับเพราะว่าเกรงว่าคดีจะไม่คืบหน้านะครับซึ่งเมื่อเช้านี้ฮะล่าสุดทางทนายนัทมีนะครับได้เดินทางไป ที่สภ.เมืองปัตตานีพร้อมกับผู้เสียหายและก็ทางแม่ผู้เสียหายด้วยนะครับเราจะไปติดตามเรื่องนี้กันครับผมสวัสดีครับท่านทนายครับ
ครับสวัสดีครับพี่ครับ
ครับท่านทนายสรุปให้ฟังหน่อยว่าเหตุการณ์ตามในคลิปเนี่ยตกลงเป็นเรื่องอะไรครับ
เท่าที่สอบถามน้องอะนะฮะน้องบอกว่าเป็นเหตุผิดใจกันระหว่างเพื่อนๆในแก๊งก็คือกลุ่มผู้ก่อเหตุกับน้องเนี่ยรู้จักกัน ก็คือ
อืม
ก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์เหล่านั้นเนี่ยเพื่อนของน้องคนหนึ่งเนี่ยชวนน้องออกไปข้างนอก แล้วก็พอชวนเสร็จเนี่ยก็เกิดเหตุการณ์รุมทำร้ายโดยที่ว่าใน
อืม
สถานที่รุมทำร้ายนั้นน่ะ เป็นสะพาน หัวสะพานท้ายสะพานน่ะมีผู้ชายล้อมอยู่ น้องอะ
หมายความว่า
ครับ
มีคนมากันผู้ชายเนี่ยมากันแล้วก็ตรงกลางก็คือให้น้องเขาตบกันอย่างนี้เหรอ
ถูกต้องครับพี่
โอ้โห
ซึ่งผู้หญิงที่อยู่ในบริเวณนั้นน่ะก็ประมาณ10 ถึง 15 คนเท่าที่น้องแจ้งมาเพราะว่าน้องก็ไม่แน่ใจเพราะว่าจังหวะที่โดนตบก็โดนทั้งเตะเสยคางโดนตามคลิปเลยอะพี่ครับ
อืม อืม อืมดูในคลิปน่ากลัวมาก
เออมันก็รุนแรงไปนิดนึงครับผม ทีนี้ก่อนหน้านี้ก็
ก็คือเป็นลักษณะของการมาเคลียร์ใจกันอย่างนี้ใช่ไหมนัด
เดิมเนี่ยไปเคลียร์ไปคุยกันที่ร้านอาหาร แต่ปรากฏว่าถูกเพื่อนอะลากไปที่สะพาน
อืม อืมสะพานนี้ก็คือสะพานตะบาลังอยู่ในเขตเมืองปัตตานีนี่อ๋อ
คือ ใช่ ครับถูกต้องครับพี่ครับ
แล้วก็พอนัดไปเคลียร์แล้วก็ลากไป
อือฮึแล้วก็ สุดท้ายก็ปรากฏตามคลิปคือเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่27คาบเกี่ยวจนถึงวันที่28ของเดือนมีนาคม
อืม ไม่กี่วันนี้เองนะฮะ
ครับผมแล้วก็ช่วงนั้นเนี่ยเพื่อนของน้องช่วย
อืม
ร้องทุกข์กล่าวโทษต่อพนักงานสอบสวนแทนน้องเพราะว่าตัวน้องเนี่ยเข้าโรงพยาบาลไม่รู้สึกตัว
โอ้สลบเลยใช่ไหมฮะ
จะบอกว่าเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ย นอกจากน้องถูกเตะกระทืบเนี่ยส่วนที่โดนหนักที่สุดก็คือศีรษะ
อืม
ครับก็คือน้องเนี่ยจะถูกกลุ่มน้องๆอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยกระทืบศีรษะเนี่ยเป็นหลัก ครับแต่ว่าด้วยน้องที่ไม่มีตังค์แล้วก็ไม่มีผู้ปกครองไปเนี่ย
อืม
ก็เกิดปัญหาว่าทางโรงพยาบาล ก็ไม่ได้ดูแลดีเท่าที่ควรในคืนนั้นนะครับ ครับ
ก็เข้าใจว่าวัยรุ่นมากันเองแล้วคุณแม่เขาอยู่ที่ไหนล่ะครับ
คุณแม่อยู่มาเลเซีย
อืมอืม
ครับคุณแม่ทำงานอยู่ที่มาเลเซีย น้องเนี่ยอยู่ที่ปานาเระอยู่กับคุณยาย แล้วก็เลี้ยงน้องอีก2คน ครับ
น้องนี่เรียนหนังสืออยู่หรือว่าไง
น้องหลุดจากการศึกษาครับก็คือจบป .6 ไปก็ทำงานหาเลี้ยงน้องๆ 2คน
อืม ทำงาน
ครับ
อืม แต่ย้อนกลับไปหน่อยว่าในคลิปเนี่ยที่เราเห็นกันชัดๆเนี่ยเห็นทั้งภาพการรุมทำร้ายเนี่ยฝั่งทางไหนเป็นคนถ่ายแล้วก็เอามาปล่อยใน
ครับ ครับ
Social หรือว่ายังไงครับ
คลิปไม่ชัดนะครับพี่แต่ว่า ได้พยายามมีการรวบรวมหาหลักฐานเพิ่มเติมว่าตกลงแล้วมันเกิดอะไรขึ้น
อืม
เพราะว่าตั้งแต่วันที่น้องไปแจ้งความจนถึงเมื่อวานเนี่ยปรากฏว่า เจ้าหน้าที่ตำรวจก็คงหวังดีกับเยาวชนทั้งสองกลุ่มมาแหละว่าคดีนี้น่าจะเป็นการทำร้ายร่างกายทั่วไป
ลหุโทษ
ครับออกมาในเชิงลหุโทษก็คือปรับ 500ชดใช้อีกคนละ
อืมๆ
3,000 4,000 ก็รวมๆ7คนก็เท่าไหร่อ่ะ 20,000 30,000 ก็น่าจะจบลงกันได้
เคลียร์ได้อืม
ประมาณนั้นนะครับพี่พอดึงคลิปได้เนี่ยก็เลยรู้สึกว่า
อืม
เราจะไปในรูปแบบของคดีลหุโทษเนี่ยไม่น่าไหวอะครับเพราะว่าการกระทืบหัวในลักษณะนั้นดีไม่ดีเส้นประสาทอาจจะเสียสมองอาจจะมีปัญหา
อืม
มันก็ค่อนข้างรุนแรง
อืม
อย่างน้อยๆก็ต้องทำร้ายร่างกายอะครับ ส่วนมันจะสาหัสหรือไม่ก็ต้องขึ้นอยู่กับการวินิจฉัยของแพทย์ครับผมแต่มันจะไปลหุโทษเนี่ยผมมองว่าไม่น่าใช่
อืม ทางแพทย์ อืม อืม ส่วนตรงนี้เองเราได้มีโอกาสได้พูดคุยหรือว่าได้สื่อสารไปกับทางกลุ่มน้องๆที่ทำรุมมาทำร้ายน้องคนนี้ไหมครับ
ผมยังไม่ได้คุยกับน้องๆแต่ว่าในตั้งแต่วันนี้เนี่ยก็คือวันนี้เนี่ยผมก็พยายามคุยกับทางชุดพนักงานสอบสวนนะที่เกี่ยวข้องของสภ.เมืองว่าคดีนี้เนี่ยเราจะไปในรูปแบบของคดีลหุโทษหรือทำร้ายร่างกายหรือเอามา
ส่วนอืม
หยวนๆกันเนี่ยผมว่าน่าจะไม่ได้เพราะว่า
อืม
เราก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับน้องที่ถูกทำร้ายร่างกายด้วยเพราะว่าคดีนี้ถ้าหากดูในคลิปเนี่ยมันก็ค่อนข้างรุนแรง ก็มีการคุยกับพนักงานสอบสวนสรุปสุดท้ายก็คือพนักงานสอบสวนก็เห็นด้วยนะฮะว่าคดีนี้เราก็ควรให้ศาลท่านให้บทเรียนกับน้องที่ทำร้ายร่างกายโอเคศาลท่านอาจจะลงโทษเบาลงโทษหนักก็ไม่ว่ากันแต่อย่างน้อยก็ควรเข้ากระบวนการและเราก็ไม่ควร
อืม อืม อืม
ตัดจบในชั้นตำรวจ ซึ่งทางพนักงานสอบสวนท่านก็เห็นด้วย
อืม
ครับแล้วก็หลังจากนี้กระบวนการของมันก็
อืม
ตกลงกับทางพนักงานสอบสวนว่าเราก็จะสอบสวนให้ความเป็นธรรมกับน้องที่ทำร้ายร่างกายด้วยว่า
อืม
ต้นตอมันมายังไงถ้าหากว่าน้องเขามีพยานหลักฐานหักล้างเราก็ยินดีไม่ใช่ว่าเราจะดึงดันที่จะไม่ฟังแต่ถ้าหากว่าเคสนี้สุดท้ายจบลงที่ว่าน้องตั้งใจทำร้ายร่างกายก็ต้องรับบทเรียนตามกฎหมายครับ
อืม ผมได้ดูในส่วนของคลิปเมื่อกี้ทางทีมงานลงไปติดตามที่โรงพักนะครับในส่วนของคลิปของน้องเองและของท่านทนายเองน้องเขาบอกว่าเขาก็ยอมรับผิดนะครับในส่วนของการเอาเรื่องของเพื่อนไปพูดแล้วก็คนที่เอาไปพูดต่ออาจจะสื่อสารผิดอันนี้หนึ่งแล้วล่ะสองที่น้องเขาบอกก็คือว่าเขายอมรับผิดแต่ไม่ควรไม่น่าที่จะทำกันถึงขนาดนี้ก็คือการมารุมตรงนี้เองได้คุยกับน้องเขาไหมว่ายังไงบ้าง
ครับในเรื่องนี้เนี่ยผมมองว่า ที่น้องเขารับผิดเนี่ยประเด็นก็คือหนึ่งในแก๊งที่ทำร้ายร่างกายน้องเนี่ยไปนอนที่บ้านของน้องแล้วต่อมาเนี่ยของในบ้านหาย
อืม อืม
น้องก็เลยไปบอกเพื่อนสนิทว่าเนี่ย คนเนี้ยมานอนบ้านฉันแล้วก็ของในบ้านมันหาย น้องก็จบแค่นั้นแต่เพื่อนไปสื่อสารต่อว่าน้องไปใส่ร้ายว่าคนที่มานอนบ้านขโมยของไป
อืม
อันนี้คือที่มา
อืม
ดังนั้นปัญหาจุดเริ่มต้นมันไม่เกี่ยวกับผู้ชายหรือไม่เกี่ยวกับว่าน้องเป็นขโมย
อืม
ครับ
อืมอืม
ประเด็นก็คือ มันเป็นเรื่องเล็กน้อยมากสามารถปรับความเข้าใจกันได้แล้วน้องก็ไม่ได้ติดใจแจ้งความดำเนินคดีฐานลักทรัพย์แต่อย่างใดใช่ดังนั้นการที่เพื่อน
อืม อืม
ร่วมแก๊งใจร้อนแล้วก็ไปกระทืบเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่เลยเถิดไปนิดนึง
อืม
ครับ
ถ้าเกิดว่าให้ความรู้หน่อยว่าถ้าเกิดว่ามันไม่ใช่ลหุโทษเป็นทำร้ายร่างกายโทษมันจะประมาณไหนอะ
โดยหลักแล้วเนี่ย ศาลจะลงโทษศาลก็จะต้องคำนึงถึง สภาพจิตใจอายุการศึกษาของน้องๆเยาวชนแม้จะเข้าฐานทำร้ายร่างกายเหมือนผู้ใหญ่นะฮะแต่โดยพฤติการแล้วเนี่ยเมื่อน้องที่เป็นแก๊งทำร้ายร่างกายอายุไม่ถึง20
อืม
ปีหรืออย่างแล้วก็บางคนเนี่ยอายุไม่ถึง18 ปีด้วยซ้ำเนี่ยศาลก็อาจจะใช้ดุลพินิจกำหนดเงื่อนไข คุมประพฤติน้องๆไว้ก่อนแต่ถ้าหากว่ายังมีพฤติกรรมก้าวร้าว
อืม
พฤติกรรมก้าวร้าวศาลท่านก็อาจจะขังตาม295ครับตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา295ทีนี้
อืม
ประเด็นก็คือหลังจากนี้เนี่ยสิ่งที่ผู้ปกครอง ของแก๊งเด็กนะฮะก็ควรเยียวยาน้องที่ถูกทำร้ายร่างกาย
อือฮึ อืม
และทีนี้ตรงของทนายฮะในกรณีที่พ่อแม่เขาเพิกเฉยก็คงคิดว่าน่าจะต้องฟ้องแพ่งครับก็คือว่าในสำนวนคดีของพนักงานสอบสวนเนี่ยเบื้องต้นสรุปได้ว่าคนที่ลงมือทำร้ายเนี่ย5 คนแต่คนที่เป็นนกต่อแล้วก็เป็นตัวการอีก2ก็รวมเป็น7 ใน7 คนนี้จะมี1คนที่ยังไม่ยอม
อืม 7 อือฮึ
เขาเรียกว่าไงยังมั่นใจในความสามารถของทางบ้านว่าคดีนี้
อือๆๆ
น่าจะเคลียร์ได้อะไรประมาณนี้ครับ
ผมขอนิดหนึ่งในเมื่อคุยประเด็นนี้แล้วนะครับผมเองทางทีมงานได้ลงพื้นที่ไปนะครับทางคุณแม่ก็เดินทางมาจากมาเลเซียเขาก็ให้ข้อมูลมาบอกว่า
ครับ
เกรงว่าคดีจะไม่คืบหน้าเนื่องจากว่าทางผู้ปกครองของฝ่ายที่รุมทำร้ายอะคนหนึ่งที่เขาอ้างว่าเขาเป็นคนใหญ่โตในพื้นที่อะไรตรงนี้หรือเปล่าใช่ประเด็นนี้หรือเปล่าตรงนี้เป็นห่วงไหมกังวลยังไงบ้าง
ครับครับ ไม่น่าเป็นห่วงเพราะว่าน้องเองน้องที่เขา ข่ม เด็กๆในแก๊งอะนะที่แก๊งทำร้ายเนี่ยเขาก็คงแค่ข่มเพื่อนเฉยๆเพราะว่า
อืม
เท่าที่มีข้อมูลฝั่งของทางบ้านก็ไม่ได้มีตำแหน่งใหญ่โตอะไรสุดท้าย ก็ต้องเข้าสู่กระบวนการตามกฎหมาย
อืม
ตอนที่ปรึกษากับพนักงานสอบสวนเนี่ยเท่าที่สืบค้นข้อมูลทางทะเบียนราษฎร์ก็ไม่ได้ปรากฏว่าเป็นบุตรของคนใหญ่คนโตหรือผู้มีอิทธิพลแต่อย่างใดเพียงแค่ว่าน้องคนนั้นน่ะใช้ข่มเฉยๆ
อืม อืม อืม
ครับ สุดท้ายแล้วทางพนักงานสอบสวนก็ให้ความมั่นใจฮะว่าคดีนี้ก็ต้องขึ้นศาลให้ศาลท่านใช้ดุลพินิจในการตักเตือนหรืออบรม
จนอืม อา
ควบคุมพฤติกรรมของน้องๆครับ
อืมก็ คงจะหายกังวลได้ไปนะครับในส่วนของกลัวว่าคดีจะไม่คืบหน้าตรงนี้เองทางท่านทนายอยากจะฝากอะไรถึงคู่กรณีของน้องเขาบ้างหลังจากนี้ไปใน
ครับ ไอเหตุการณ์มันเกิดขึ้นแล้วแล้วมันก็แก้ไม่ได้แล้วทีนี้ผมอยากจะบอกว่าหากมีความคิดที่จะตัดจบหรือตัดบทง่ายๆแล้วปิดคดีเนี่ยผมมองว่าการกระทำในลักษณะนั้นเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องสิ่งที่ผมอยากจะแนะนำก็คือเข้าสู่กระบวนการของศาลให้ศาลท่านได้วางเงื่อนไข
อืม อืม
ให้วางเขาเรียกว่าการเงื่อนไขกำหนดพฤติกรรมอะไรก็คุณก็รับสารภาพสำนึกผิดแล้วก็แก้ไขพฤติกรรมส่วนสิ่งที่คุณลงมือไปแล้วเขาได้รับบาดเจ็บหรือเขาเดือดร้อนเนี่ยคุณก็ควรเยียวยาเขาตามสมควรคุณจะไม่เยียวยาเลยหรือคุณจะมองแค่ว่าอ่ะตบแค่นี้จ่าย
อืม
3,000 ก็พอหรือจ่าย 5,000 ก็พอเนี่ยผมมองว่าเป็นเรื่องที่ไม่ควรทำ
อืม อืม
ในทางกลับกันเนี่ยสังคมเราอยู่กันในรูปแบบที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กัน ในเมื่อพลั้งมือไปแล้วเนี่ย
อือฮึ
ผมมองว่าการสำนึกผิดและการชดใช้เยียวยามันเป็นทางออกหนึ่งของสังคม
อืม
ครับ
ก็สามารถที่จะไกล่เกลี่ยกันได้นะดูพอฟังดูแล้วสามารถไกล่เกลี่ยกันได้
แน่นอนทั้งสองฝ่ายก็ ผมคิดว่าไกล่เกลี่ยกันได้แต่การไกล่เกลี่ยนั้นนะควรอยู่ในกระบวนการควบคุมของศาลไม่ควรไกล่เกลี่ยตัดจบกันง่ายๆเพราะว่า
อืม
มันจะได้ เป็นบทเรียนแล้วก็ควบคุมพฤติกรรมตามกฎหมายของน้องๆที่ลงมือทำร้ายด้วยครับพี่
ก็เราก็เห็นในลักษณะของคลิปแบบเนี้ยมามากนะครับแต่เป็นในส่วนของพื้นที่อื่นๆซึ่งรุนแรงก็ไม่ต่างกันแต่เนี่ยมันเลย3จังหวัดแล้วก็เจอคลิปนี้ไปท่าทางรุนแรงพอสมควรเอาล่ะครับก็เป็นการติดตามความคืบหน้าล่าสุดนะครับสำหรับคนที่ติดตามคดีนี้อยู่ก็กลายเป็นเรื่องใหญ่สำหรับในพื้นที่จังหวัดปัตตานีหรือว่า3จังหวัดชายแดนภาคใต้กับการกระทำของกลุ่มวัยรุ่นนะครับขณะนี้ในพื้นที่เราก็สามารถ ให้เห็นถึงความรุนแรงที่เกิดขึ้นได้ก็ทางเพจเองก็ติดตามไอ้คดีนี้อย่างใกล้ชิดแล้วก็จะติดตามการทำงานของทางท่านทนายว่าคดีไปถึงไหนแล้วเราก็จะเอาความคืบหน้ามารายงานกันต่อไปนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับติดตามชมคืบหน้าจากเราได้หลังจากนี้ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับพี่
เราคือครอบครัวหัวใจเดียวกัน เรามาช่วยกันแก้ไขแล้วเดินไปด้วยกัน